เอาไปโยนทิ้ง
ขอบคุณมาก คุณคือที่สุดเลยอ่ะคุณทำได้ดีมากเดี๋ยวนะ นั่นใครข้างหลังคุณอ่ะ นี่ไงกูว่าแล้วเฮีย
ชักดาบกูว่าแล้ว
จะไปได้แล้วเกมเกี่ยวกับทำอาหารเนี่ย ดู setting ดี โอเคน่าจะโอเค วันที่หนึ่งอะไรอะ Five Nights at Restaurant
ทำอาหารนะ
ไม่รู้อ่ะ
ได้น้องทำอาหาร
เอ้ย เอามา เนื้อมาหั่นฮอทดอก ใส่ปุ๊บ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  อะไร อ่ะหวัดดี อ๋อหวัดดี อ่า ฉันไมเคิลเจ้านายของนายเอง ฉันอยากจะบอกว่า ขอให้โชคดีกับการทำงานครั้งแรกของนาย คนสุดท้ายที่เข้ามาทำงานนี้เขาอยู่ได้ไม่นานหวังว่านายจะอยู่ได้นานกว่าเขานะ เขา ส่ง report เรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิดปกติทางธรรมชาติรอบๆแถวๆนั้นน่ะ แล้วก็ วันหนึ่งเขาก็หยุดมา ไม่มาทำงานเลย และฉันก็ไม่ได้ยินอะไรจากเขาอีกเลย เขาทิ้งโน้ตไว้ที่กำแพงไว้ด้วย ถ้านายต้องการ ความช่วยเหลือเกี่ยว กับสูตรของร้านอาหาร นายสามารถดูที่ cookbook ในโต๊ะได้ สมุดทำอาหาร ถ้านายต้องการ วัตถุดิบอะไร มา ถ้านายต้องการขาดเหลือวัตถุดิบอะไรจะมีวัตถุดิบอยู่ในห้องเก็บของ พวกเราจะปิดร้านที่เที่ยงคืนอย่าลืมล็อกประตูด้วย ไม่เป็นร้านอะไร
แฮมเบอร์เกอร์ไหมอ่ะ
อืมร้านขายของไม่ดีหรือเปล่า
เอ้า
ไอ้
โอ้ห่วย
อ่า ฉันไม่เคยเห็นคุณแถวๆนี้เลยนะ คุณคงจะเป็นคนคนใหม่ อืม ฉันมักจะไม่มาคนเดียวตอนกลางคืนนะแต่ว่าคืนนี้ฉันหิวมากเลย ฉันขอฮอทดอก ฮอทดอก ต้องการนี่ป่ะ อุ้ย
เอ้ย <chuckles>
อ๋อคลิกขวา drop คลิกซ้าย throw ฮอทดอกฮอทดอกอยู่ไหนอะ
ตู้เย็นป่ะ ไม
ร้านกาแฟ
่น่ามีนะ ทางซ้ายป่ะนิวข้างหลังอะ ไม่ข้างหลังอะจะมีทางไปอยู่
อ๋อเออนี่ว่ะ แล้วก็ต้องเอามีดมาปาด เอาย่างไหมฮอทดอกอ่ะ
ก็ต้องย่างจะแดกกินเย็นๆเลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ย
<chuckles> ไม่ถึง5 วิได้กินได้อยู่ <chuckles>
มีด
อย่าอย่า
ปาดไง ปาดไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ดิ มันไม่ต้องปาดมั้ง
อืม
ไปไม่แล้ว
เฮ้ยไม่หรอกนา
Well done well done <chuckles> มันไม่ต้องหั่นไม่ใช่เหรอ <chuckles>
อ๋อนี่ไง
เออ
ต้องใส่ผักอะไรด้วยวะ
ไม่ต้อง
ไงใส่
เอาใส่ผักไอ้ คะน้าป่ะ
ผักกาด แล้วก็ใส่ซอส
เออ
โอ้ต้องเอามาหั่นด้วยเหรอ
คือไงก็ well done นะ <laughs>
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไง
ใส่แล้ว
โยนผักทิ้งขว้างไอ้เหี้ย แล้วก็ซอ
ใส่ซอสอะไร
สอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
อันนี้น่าจะเป็นมายองเนส
โอ้ไอ้เหี้ยฉีดเต็มร้านเลย โอเคครับต้องใส่ห่ออะไรไหม มันโอคุก
เห็นไหมบอกแล้ว <chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ยโอเค
ทำไม
รอฮอทดอก คุกฮอทดอกนี่ไงเออ แล้วก็ขนมปัง ผัก โอเค ฉันไม่อยากได้ผักกาดไอ้เหี้ยมันเรื่องมากจังวะ ฉันไม่ต้องการผักกาดมึงก็หยิบผักกาดออกดิวะเหี้ย ต้องให้กูทำใหม่ทุกรอบเลยเหรอ
แล้วมันก็ไม่บอกเลยว่าไม่เอาผักกาดไม่เอาพวกนี้
อืม
ต่อไปรู้ว่าจะบอกอะไรมันจะบอกฉันไม่เอาซอสไอ้เหี้ยกูดิ
<laughs>
<laughs>
อ่า <laughs> ไม่ได้ใส่ <laughs> กูไม่ใส่ซอสจริงๆด้วยเฮีย
เห็นไหมกูบอกแล้ว <chuckles>
เรื่องมากอย่างวะไอ้เฮียแม่ง ฮะ
มันแอบแกแล้ว3 วันแล้วน่ะแล้วก็บอกไม่ใส่ทุกมะเขือเทศ
เออ
ต่อไปไม่เอาอะไรอะฉันไม่เอาขนมปังว่ะ <chuckles>
อืม ขอบคุณมากอะมันดูน่าอร่อยมากเลยอะนี่เอาตังทอนเอาตังทอนเก็บตังทอนไว้เลยโอเค เอา โอ้เฮ้ยเชี่ยมีไฟฉายด้วย ไฟดับ อะไรอ่ะอู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อยู่ก็วูบไปคนนั้น ไม่ลูกค้าต้องกดไม่ใช่มึงกด
<laughs> ซนเนี่ยซน
เอาเบอร์เกอร์มาย่างไหมล่ะ มาละ
หวัดดีหวัดดี ขอเบอร์เกอร์กับชีส เบอร์เกอร์ with cheese เราต้อง เบอร์เกอร์ทำอะไรบ้างนะ ต้องใส่ชีสใส่ผัก ไม่ใส่ผักใช่ไหมมันบอกว่าไม่ใส่ผักนะ
ไม่มันไม่ได้บอกเอาผักเอาชีสเบอร์เกอร์กับชีส เบอร์เกอร์ในถุง
ยากอย่างเลยเว้ย ต้องป่าด้วยนะ ใส่เอาล่วง
อืมทะลุเลย ดูย่างก่อนไหมเดี๋ยวเผื่อแม่ง overcook
นี่คลุกแล้ว
ใส่ชีส
แล้วก็ใส่ชีส ชีสเสือ
จากนั้นก็บอกกูไม่เอาซอส
เรา ใส่แค่นี้นะมึงบอกว่าแค่อ้าว
อ้าว
เอาไอ้เหี้ย no ไอ้สัตว์
<laughs> ทำไม
เออ สวยดิ
ถ้าทีมทำแบบนี้บ่อยๆกำไรโคตรเยอะอะบอกเลย
<laughs> ลูกค้าดีกำไรเฮีย
ไอตัวแรกก็โดนไป3 อันแล้วแหละ
อ่าฮะ โอ้โหคุณช่วยชีวิตผมอะไรเลยนะเนี่ย อ่า ไอ้อะไรมอเลย ฉันชอบคุณมากกว่าคุณก่อนมากเลยเนี่ย นี่ตังคุณ แล้วก็ฉันให้ทิปคุณไว้ด้วยหน่อยนึงอ่ะ ยี่ให้ทิปด้วยเฮีย แล้วนั้นน่ะ
เออ
อืม
ไป <chuckles>
ไม่มีทางออกด้วยนะ ต้องทำกาแฟด้วยปะเนี่ย ขอ กาแฟเบอร์เกอร์แล้วก็ฮอทดอก ทั้งสองใส่แค่ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็รีบหน่อยนะโอ้โหรีบด้วย
พี่ก็มาทำเองนะครับ
กาแฟทำยังไงนี่
เฮ้ยมันตั้งอ่ะ
ไม่เป็นไรสุกสู้ถึง
เอาเบอร์เกอร์กัน
เบอร์เกอร์วางเอานี่มาก่อนด้วยดอกจะไหม้
เฮ้ย
รวมไม่เลยรวมไม่ได้เหรอทีเดียวแบบว่าสองชิ้นเนี่ย ไอ้ซอสมะเขือเทศ
โอเคแล้วก็
ให้ไปก่อน
ฮอทดอก ใส่แค่ซอสมะเขือเทศ
แล้วก็กาแฟ
แล้วก็กาแฟ
มันต้องใส่ดีป่ะไอตัว กาแฟป่ะ อะไรเงี้ยนี่ป่ะ
อ๋อ
จะให้แดกน้ำเปล่าเลยดีกว่า
<laughs> ไม่รู้ไงไม่เคยใช้เครื่องชงกาแฟ
<laughs> แต่เขาบอกผมอยากกาแฟเย็น <laughs> เอาไปโยนทิ้ง
ขอบคุณมาก คุณคือที่สุดเลยอ่ะคุณทำได้ดีมากอะเดี๋ยวนะ เออนั่นใครข้างหลังคุณอ่ะ นี่ไงกูว่าแล้วเฮีย
ชักดาบกูว่าแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
ตังก็ไม่ได้เจ้านายก็ด่า <laughs>
โคตรเลว ฉันชอบกลิ่นของฝนมากเลยอ่ะขอฮอทดอกใส่ ผักแล้วก็ ซอสมะเขือเทศด้วยแล้วก็ขอ โซดาเย็นๆเอาโซดาไปก่อนเลยมึง
แต่นี่มันหมดแล้วนิวไอ้เบอร์เกอร์อะไอ้เนี่ยไอ้ขนมปังอะ
อ่า
ปังฮันดอกอะหมดแล้ว
เออเอาไปเอามา เบอร์เกอร์แพ็กเกจโซดาเลคเชอร์ฮอทดอกแพ็กเกจ เอา
ไม่ใช่
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
ใช่ ช่างแม่ง <chuckles>
เออเออ ketchup เบียร์ liquid ชีสแพ็กเกจมัสตาร์ดครับ ฮอทดอก bun อันนี้ไง
โอ้โหอันเดียวไป <coughs>
ใส่ผัก ก็มีฮอทดอก ผัก
ใส่ซอสไม่ต้องใส่ป่ะ
แล้วก็ ใส่ซอสมะเขือเทศอย่างเดียว ขอบคุณมากเลยเออขอทำอะไรถามอะไรหน่อยได้ไหมแน่นอน คุณไม่กลัวเหรอที่ทำงานที่นี่หลังจากได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนก่อนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอ คุณไม่รู้เหรอ เขาเป็นเพื่อนของฉันน่ะ เขาบอกว่า พวกเขาว่าเขาบ้าไปแล้วอ่ะ เขาเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอเขา เอ่อ ฉันแทบไม่เห็นความกลัวในสายตาของเขาแล้วอ่ะ เอายังไงก็เถอะผมต้องไปแล้วอ่ะ ไอ้เคียที่ชักดาบกูวะนะ ดี ไม่ตายเถอะภรรยาผมเพิ่งเลิกกับผมอ่ะ ฉันต้องหาอะไรมา กำจัดความเครียด ขอเบียร์5 อัน เอาเย็นๆนะเบียร์5เลยอะ เบียร์ หนึ่ง ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อวะไอ้เหี้ยมาร้านเบอร์เกอร์ 3 4ขอบคุณมาก แล้วเจอกัน เอาอี คืนแรก คืนที่สอง <coughs> โอ้โหแล้วแบบไม่ reset ของอะไรให้กูเลยแม่งทิ้งอะไรแบบนี้เลยอะ เบอร์เกอร์แม่งก็ยังอยู่ <laughs> ขอฮอทดอกแล้วก็เบียร์เย็นๆนะ เฮ้ยน่าคุณอีกแล้วดิ ครั้งล่าสุดคุณวิ่งหนีแล้วก็ไม่ได้จ่ายฉันนี่ ฉันจะไม่ให้อาจไม่ ทำอาหารให้คุณถ้าคุณไม่จ่ายนะ นาย <laughs> นายปฏิเสธที่จะทำให้ลูกค้าของนายงั้นเหรอ นายทำผิดใหญ่หลวงมากเลย นายต้องชดใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้กูไม่จ่าย <laughs> แล้วก็ไปแหละเหี้ย ชักดาบกูไอ้เหี้ย สวัสดี You know that crocodile can see คุณรู้หรือเปล่าว่าจระเข้ไม่สามารถแลบลิ้นออกมาได้นะ <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วก็ ไม่สามารถจามได้ด้วย พวกเขากินหินเพื่อ ช่วยให้มันช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ฉันขอเบอร์เกอร์2อัน อันนึงใส่ผัก แล้วก็มัสตาร์ดอันนึงใส่ผัก ซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ดอีกอันนึงใส่ชีส ใส่ชีสใส่ผักแล้วก็ ซอสมะเขือเทศ อะไรวะ <laughs> กูเห็นแล้ววะ <laughs> มันไม่เห็นอะไรเลย ขอบคุณมาก มัน <laughs> กินมันเหมือนเบอร์เกอร์เลยอ่ะก็แน่นอนเดี๋ยวว่าเบอร์เกอร์ไอ้เหี้ย เบอร์เกอร์ก็ต้องกินเหมือนเบอร์เกอร์ดิ ขอเบียร์แล้วก็ฮอทดอกใส่มัสตาร์ดแล้วก็ มัสตาร์ดแล้วก็ซอสมะเขือเทศด้วยเบียร์เอาเบียร์ไปก่อนเลย นี่ครับขอบคุณมาก คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้ คนคนหนึ่งที่ตายจาก โดนรถชนไหม ฉันได้ยินเขาได้ยินข่าวว่า ภรรยาของเขา เลิกกับเขาแล้วก็ ไปอยู่กับอีกคนหนึ่ง ตำรวจได้เจอแอลกอฮอล์ในเลือดของเขาอ่ะ อย่าดื่มแล้วก็ขับอะ ดูแลตัวเองด้วย แปลว่าไอ้เฮียนั่นที่เอาเบียร์ไป5 ขวดนี่คือแบบ แดกแดกปุ๊บแล้วก็ขับรถแล้วก็โดนแล้วก็ชนตายห่า มีป่ะมีผีป่ะ วิ่ง อ้าวหวัดดีขอกาแฟ ฉันต้องเรียนทั้งคืนเลยคืนนี้ขอกาแฟโอเค นี่ครับ นั่นมันเร็วมากเลยขอบคุณมากนะ คุณได้ยินเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆในที่แห่งนี้หรือเปล่า มันเรื่องจริงหรือเปล่า คุณเห็นพวกเขาด้วยหรือไหมเห็นใครเหรอช่างเถอะ นี่มันก็ดึกแล้วอ่ะ เอา ตังทอนเก็บตังทอนไว้เลย เชี่ย <coughs> ไหนผี ดีขอ เบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น ใส่ชีสแล้วก็ เบียร์ เบอร์เกอร์ ขอบคุณมาก นี่ของคุณ ระวังตัวด้วย เอาเบียร์มาใส่ตู้เย็นนะ อ้าวไฟดับอีกแล้วไอ้เหี้ย กูขอเบียร์มาใส่ตู้เย็นก่อนระหว่างไฟดับเนี่ย โอ้มันอ๋อมันมีอยู่ด้านบนนี่หว่า เออไม่ต้องก็ได้ เดินออกมามีผี ไอ้เหี้ย ผีคนขับรถ ไอ้เหี้ยผีไอ้ตัวขับรถ The fuck ขับรถมาชนตรงนี้ The hell อยาก <laughs> ได้ยินเรื่องตลกเกี่ยวกับพิซซ่าไหม ไม่เป็นไรอ่ะช่างเถอะ ฉันขอกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ฮอทดอกใส่ซอสมะเขือเทศ ขอบคุณมากนี่ของคุณ วันที่3สวัสดี คุณยังอยู่ที่นี่สินะ งั้นคุณคงชอบงานที่นี่มากเลย หวังว่าเขาจะจ่ายให้คุณดีนะ ฉันขอ โซดาแล้วก็เบอร์เกอร์ กับทุกอย่าง โอเค ได้เลย โซดาให้คุณก่อน
แบคทีเรีย ฝุ่น แมลงสาบ ต้องใส่ให้หมด
<laughs> ไอ้เหี้ย
ถึงจะเรียกว่าใส่ทุกอย่าง
ขอบคุณมากเลย คุณ ฉันไม่รู้ถ้าฉันพารานอยฉันกังวลไปหรือเปล่า แต่ว่า ฉัน ชอบ ฉันดูหนังผีมากเกินไปอ่ะ ฉันรู้สึกเหมือนมี ใครบางคนกำลังตามฉันอยู่ตลอดเลยตอนนี้ มันน่ากลัวมากเลย ระวังตัวด้วยนะ โอเค อะไร หวัดดี แล้วเจอกัน ไอฉันเห็นนาย นี่ใคร ทำไมคุณโทรมาเนี่ย หลับโดยที่ยังเปิดตาของนายไว้ซะ นายว่าไงวะ อ้าวหวัดดี ฉันขอกาแฟ2แก้วที แล้วก็ฮอทดอกใส่ ผักกาดแล้วก็มัสตาร์ด กาแฟ2แก้ว
มาตาดเหรอนึกว่ามายองเนส
แล้วก็กาแฟอีกแก้วหนึ่ง
อืม
มายองเนสมันของ คนญี่ปุ่นป่ะ
ไม่รู้สิ แต่ก็แดกกันทั่วโลกนะ <coughs> เฮ้ย
นี่ครับ คุณรู้เกี่ยวกับ Butterfly Drink Blood คุณรู้อะไรเกี่ยวกับ ผึ้งไอผีเสื้อที่กินเลือด ไหมถ้า ถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณคิดยังไงเกี่ยวกับมันเหรอ ฉันมักจะเจอ เจอมันในสถานการณ์แย่ๆนี่เงินคุณ อะไรวะ Butterfly Drink Blood
พึ่งเดเอ็นผีเสื้อแดกแดกเลือดเลย
เออผีเสื้อแดกเลือด
ทำมือดีแกน้อง
ไฟแม่ง อุ้ย
อี
เฮีย
เหี้ย
อุ้ยเอาอยู่เอาอยู่ <laughs> อันนี้เอาอยู่
ตกใจอยู่ดิ
ไอ้ยดุ้งอยู่สะดุ้งอยู่
แต่มันไม่ใช่ผีผมเตะไปแล้วพี่นวง <laughs>
<laughs> ว่าไงครับ ขอฮอทดอก ใส่ ผักกาดแล้วก็มัสตาร์ด ฮอทดอกสองที่ใส่ผักกาดแล้วก็มัสตาร์ด ขอบคุณมากเลย สุดท้ายแล้วตำรวจก็เจอร่างของเขาแล้วในที่สุด ผู้ชายคนที่ทำงานที่นี่นะเพื่อนของฉัน รายงานบอกว่าเขาถูกแทง50ครั้ง แล้วก็ his body was some brush เขาเจอ ร่างของเขาในพุ่มไม้ใกล้ๆกับสวนสาธารณะที่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งให้เน่าอยู่กลางท่ามกลางสายฝน เขาไม่ควรได้รับอะไรแบบนี้เลย ไม่มีใครควรได้รับอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ นี่ตังของคุณเก็บตังทอนไว้ด้วยแล้วก็ระวังตัวด้วย เก็บตังทอนไว้แล้วก็ระวังตัวด้วย keep the change ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนแล้วก็ระวังตัว
แม่งทอนเหี้ยก็มันให้มาพอดีจะทอนยังไง
<laughs>
<coughs>
เออพอดีแล้วโอ้โหพระเจ้า คุณเห็นเขาใช่ไหม คุณหมายถึงอะไรอ่ะ ฉันเห็นความกลัวจากหน้าใบหน้าของคุณน่ะ คุณควรรีบออกจากงานนี้เลยด่วนๆเลยนะมันไม่ เขาเรียกอะไรวะ not worth it มันไม่เหมาะมันไม่คู่ควรมันไม่อะไร มันไม่อะไรวะมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มกับ มันไม่คุ้มกับงานนี้หรอก ฉันขอเบียร์ แล้วก็ บางทีนายก็ควรเก็บ เอาไว้ดื่มเองด้วย โอเคเบียร์ ขอบคุณมาก แล้วก็ จำไว้อย่างหนึ่ง คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว บางทีฉันก็เคยเห็นบ้าง ระวังตัวด้วย เห็นไข่อะ <laughs> เห็นผีอ่ะ
เนี่ยเปล่า มันนั่นเปล่าแบบ ความรักอะนายไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเพื่อน ประมาณนี้เปล่า
เหี้ยความรัก อ้าวสวัสดี อ๋อฉันมีอะไรให้นายด้วยนะ ทำไม ฉันมีโจ๊กให้นายอ่ะทำไมนายรู้ไหมทำไมฮอทดอกถึงแต่งงานกับภรรยาของเขา เพราะว่า เธอมี หน้าอกที่ใหญ่ยังไงล่ะ <laughs> เกรดวันเป็นการเล่นคำขอเบียร์แล้วก็เบอร์เกอร์ใส่ชีส ใช่ไหม เชียร์ ยกเลย เอาพูดเอาอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ไฟวันนี้ดับ2 รอบแล้วนะ พึ่งว่าอุ้ยของขวัญ อะไรวะ
ระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่โดนผีฆ่าแล้วไอ้สัตว์โดนคนฆ่า
มึงไปด่าใครเปล่า
อย่าลืมติดตาม ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยเลยนะ บึ้มเลยผู้ก่อการร้ายน้อง